ครับ วันนี้
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เรามาพูดถึง ผมจะใช้คำพูดว่าไงอ่ะ มันเป็น
ดี พี แอม
มันเป็น ดี เอส พี amp ที่ประทับใจที่สุดณตอนนี้แล้วนะ
ครับอ่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากเลยตัวนี้
Hi-Res แท้
ครับ Hi-Res แท้
ถึงแม้ Channel จะไม่เยอะ แต่ตัวจริง
ครับ
สิบ
ก็เช่น
สิบเฮิร์ตซ์ถึง สี่หมื่นสี่พัน เฮิร์ตซ์อ่ะ
ครับใช่ก็ในระดับ Hi-Res ละอ่าแล้วก็คุม
อืม
ดี พี เนี่ยได้ถึง สิบ Channel นะแต่ว่าแอมในตัวก็มี หก Channel
อ่ะฮะ
อ่ะแต่ว่า หนึ่ง Channel เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะ
มันซ้อนไหม
อ่าไม่ซ้อนไม่ซ้อนไม่ซ้อน
มันซ้อนจะ พอมันไม่ซ้อน Channel กลับไปถึงเรื่องเดิม
อิสระ ครับ
เฮ้ยมันก็ทำระบบหลากหลายที่ฟังในรถฟังนอกรถได้สิ
อืมได้ไหม
ก็ได้
ก็ได้นะ
ก็ใช่ไง
ก็ได้นะ
ก็ในเมื่อมันไม่ซ้อนอ่ะ
เออ ครับ
Channel มันไม่ซ้อน
ได้แล้วก็ที่เป็นอนาล็อกนะสิบสิบ
อ่า
Channel แล้วมันจะมีเป็นดิจิตอลเนี่ยอีกสอง
ใช่
Channel ซึ่งสามารถคุม ดี พี ได้ด้วย ซึ่งซึ่งผมคิดว่าผมว่าน้อยน้อยยี่ห้อนะที่จะสามารถทำได้แบบนี้
เอ้ยเอ้ยตัวนี้ phase phase ไฟฟ้าทำได้ป่ะ
ได้ครับ
phase ไฟฟ้าก็ทำได้
ได้
Virtual ก็ได้
Virtual ก็ได้
Virtual Input Output ด้วย
ได้อ่า
ใช่ไหม
ครับ
อาร์ ที เอ ภายใน
อาร์ ที เอ ภายใน
ต่อไมโครโฟนเพิ่ม
อ่าวิเคราะห์วิเคราะห์สัญญาณขาเข้าได้
ไม่ต้องไม่ต้องไปใช้ interface
ครับไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
อ่ะ เลือก digital input ได้อีกจากแต่ต้อง director นะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
จ่ายแพงกว่าอีกนิด
อ่าก็ทำให้
จะได้ครบสูตร
อ่าซอสก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกอีกซอสหนึ่งอ่ะ
ไม่หรอกไม่หรอกคือผมผมอาจจะแบบเออเป็นคนโบราณอ่ะ
ครับ
ผมชอบใช้อะไรที่มันถนัดมือ เห็น
อ่าเห็นหน้าจอ
อาว่าใช้อาเห็นหน้าจอทำนู่นทำนี่ถูกไหม
ครับ ครับก็
มันก็แบบจ่ายแพงกว่าอีกนิด
ครับ
และชีวิตจะสะดวกสบาย
อืมก็แล้วแล้วแต่การใช้งานของของผู้ใช้แล้วกัน
ใช่ใช่ไม่ไม่มันมันเลือกค่อนข้างสะดวกนะ
ครับ ครับ
อ่าทีนี้เราเคยเอาตัวนี้ไปลองกับลำโพง Hi-Res
ครับ
ไอ้ลำโพงตัวนั้นรู้สึกว่า tweeter มันจะไปได้ สี่หมื่นสามพัน เฮิร์ตซ์ใช่ไหม
ครับ
โอ้ยวันนี้สบายเลย
โอ้ยสบายเลยอันนี้ได้ถึง สี่หมื่นสี่พัน เฮิร์ตซ์
ใช่
ครับ
ทีนี้ไอ้ปัญหาของคำว่า High Res แบบแท้ๆเนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้สิบเฮิร์ตซ์ถึง สี่หมื่นสี่พัน เฮิร์ตซ์เนี่ย สเปคก็ตรงอยู่แล้ว เพราะว่า
ครับ
Hi-Res มันแค่ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน เฮิร์ตซ์
ครับ
ถูกไหม
ไอ้ Hi-Res เนี่ยคือมันจะต้องขยาย bandwidth เนี่ยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านด้านล่างด้วยนะ
ด้านล่าง แต่ทีนี้นั่นหมายถึงว่าไอ้กำลังขับเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ
เออ
วัตต์ของมันเนี่ยโอ้โหค่อนข้างมีความจำเป็น
ครับ
ก็ แอมที่จะมาขับเอ่อลำโพง Hi-Res แท้ๆมันควรจะมี หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไป
ใช่
แต่ที่มันหาน้อยมาก
ครับ
อันนี้ถ้าลุงจำไม่ผิดนะ
เดี๋ยว
เป็น Ultra เอช ดี Cut D
ใช่ครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวดูมาดูภายในมันฮะ
เนียบกริป
ว่าหล่อเลยนะเนี่ย
อ๋อเราลืมพูดถึงไอ้
ครับ
Twin ดี เอส พี
อ่าใช่ใช่ก็คือ
การคำนวณนี่ สองจุดสี่ พันล้านอะ
ครับ ตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยไอตัว ดี พี เนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
อันนี้ใช้ สอง ตัว
ใช่ครับ
แล้วก็ หนึ่ง ตัวเนี่ยมันเอ่อสองร้อยเก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์
ครับ ฮะ ก็ทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้น
ผมว่าสเปคมันเวอร์วังมากอะ Signal to Noise Ratio ร้อยแปด
ครับ อืม
เดี๋ยวนะร้อยแปดที่ A เวทนะจ๊ะ
ครับ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วฮะเราค่าทีดีอ่ะพี่ค่าทีดีนี่
A เวทนะจ๊ะ จุดทศนิยม สาม ตัวศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่โอ้โห
อ่า สี่อืมใช่ สี่เปอร์เซ็นต์โอ้ถือว่า น้อยมากเลยฮะ
อเมริกาเยอรมัน Engineering เยอรมัน
ครับ
made
ครับ
ตามสไตล์เยอรมัน
อืม โห
ราคาพอเอื้อมถึงนะ
ได้อยู่นะเออ
พอเอื้อมถึงนะ
ได้อยู่ได้อยู่กับกับคุณภาพขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้ไม่มาหรอกถ้าถ้าถ้าเราไปนั่งตีโจทย์ก่อนว่า ที่ราคามันที่ผมใช้คำว่าพอเอื้อมถึงคือ ไม่ใช่ว่า ไม่เอ่อ จะถูกนะ เพราะว่าประสิทธิภาพมันเยอะมาก Virtual คุณหนึ่งลองอธิบายเรื่องเรื่อง Virtual คร่าวๆสิ Virtual Input Virtual Output
ครับ ครับเอ่อไอตัว ตัว virtual เนี่ยก็คือ
คร่าวๆเอาคร่าว
มันจะเหมาะกับไอตัวที่ว่าการแบ่งสัญญาณเนี่ยมันมาแบบ
ๆอ่ะฮะ
แยกแบบ Active อ่ะก็คือขาเข้าขาเข้าเนี่ยเขาแยกออกมาเป็นแบบ
ใช่
High Mid Low
ใช่
อ่าแล้วเราก็เอามารวมกันแล้วก็ขาออกเนี่ยก็ออกมาเป็น Full Range แล้วเราก็ไปอ่าขยายหรือว่าจัดการ
กำหนดได้อีก จะจัดการยังไง
จัดการเอ่อจัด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 การยังไงก็อิสระเลย
เดี๋ยว ยังไม่จบ
ครับ
มันสามารถแต่ง อี คิว input อี คิว output
ใช่
แยกอิสระอีกนะ
ใช่
ก็หมายถึงว่าสมมติ เราไปใช้อย่างไอ้พวกรถที่เราที่เราไม่ต้องการที่จะไปเปลี่ยนตัวตัว head unit อะ
ฮะ
อย่างเช่นเอ่อเบนซ์ บี เอ็ม Audi Porsche อะไรพวกเนี้ย
ครับอ่า
มันก็อาจจะมีความถี่บางช่วงที่เรายังสามารถแก้ไขได้
ใช่
จากสัญญาณ input
ครับ
ก็แก้ซะตั้งแต่ต้นทางเลย
บางบางทีเนี่ยสัญญาณต้นทางอ่ะมันมีการใส่ อี คิว มา
อ่าฮะ
อ่าเราก็ต้องทำ อี คิว ให้มันอ่าราบเรียบหรือว่าแฟลตก่อน
ใช่ใช่แก้ก่อน
อ่า แก้ก่อนก็คือตอนนี้คือสามารถที่จะแก้ตั้งแต่ขาเข้าได้เลย ฮะ
จะจะแก้ให้แฟลตหรือว่าจะใส่แบบ characteristic ลงไปนิด ๆ ก็ได้
ก็ได้ก็ได้
แล้วแต่ละ แล้วแต่แล้วแต่
ใช่ครับใช่
ทีนี้อธิบายเรื่องเฟสไฟฟ้าเอาสั้นๆนะสั้นๆนะ
ครับ
เพราะตัวนี้มันน่าสนใจมาก
ฮะ
อ่ะเฟสไฟฟ้าว่าไง
เอ่อถ้าถ้าเฟสไฟฟ้าเนี่ยมันจะก็สามารถที่จะทำจากไอตัวโปรแกรมเนี่ยได้
ใช่
ให้เฟสของ tweeter หรือว่า mid range หรือว่า woofer เนี่ยให้มันตรงกันก่อน
อ่าให้ให้มันตรง
อ่า ให้มันตรงกันก่อน
match phase อะง่ายๆอ่า
ครับครับก็สามารถที่จะทำจากไอตัวโปรแกรมเนี่ยได้เลย
อุ้ยมันเยอะนะ
ฮะ
ธรรมดาจะวัด อาร์ ที เอ สักที ไอ้นี่คลิกหนึ่งต่อไมค์จ้ะ
ครับอ่าก็ ตัวเนี้ยก็คือความพิเศษของเขาอ่ะไม่ว่าไม่ว่าจะไอตัว ดี พี รุ่นทุกรุ่นเลยนะครับที่มันอ่ารองรับฟังก์ชัน เอ ซี โอ เนี่ยมันสามารถที่จะอ่าทำจัดการสัญญาณขาเข้า
ใช่
อ่าก็ใช้ฟังก์ชัน ไอ เอส เอ แล้วก็จัดการสัญญาณขาออกโดยใช้ฟังก์ชัน
อ่า
อาร์ ที เอ
อ่าฮะ
อ่าอันเนี้ยได้เลย แล้วก็มันจะมี
ไม่ไม่ทีนี้
Virtual อีก
อ่ะ
Virtual นี้ก็คือจัดการสัญญาณ
ตั้งแต่ขาเข้า
ตรงกลาง
แล้วก็ขาออกด้วยอ่ะตรงกลางอีกทีนี้ทีนี้ต้องต้องต้องอธิบายเขานิดนึงอ่าบางคนเขาอาจจะงงว่า
ตรงกลาง ใช่ใช่ตรงกลางอีก
อาร์ ที เอ ที่พูดถึงคืออะไรมันคือไอตัว
ครับ
real time analyzer ที่ที่วัดความถี่ตั้งแต่
ครับ
ยี่สิบเฮิร์ตซ์จนถึง สองหมื่น นะครับแล้วมันก็จะบอกมาเป็นกราฟเราก็สามารถไปปรับแต่งตรงนี้ได้
ครับ ใช่
คือ ข้อการใช้มันค่อนข้างเยอะนะ
ฮะ
อ่าชิปชิป แดก ตั้งแต่ analog to digital ถูกไหมแล้วก็ digital to analog เป็นเบอร์เบาทั้งหมด
ครับ ตัวเรา ใช่ครับ
เบอร์เบาเท่านั้นก็ต้องรองรับอย่างต่ำนะยี่สิบสี่บิตเก้าหกร้อยเก้าสิบสองอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับอันนี้คือเป็นเป็นพื้นฐานเลย
ทีนี้แต่ทีนี้การการการคำนวณของ ดี พี ภายในสามสิบสองบิตอาจจะ
การคำนวณ หกสิบสี่ บิตพี่
หกสิบสี่บิต
ใช่ครับ
โอ้โห
หกสิบสี่ บิต ฮะ
น่ากลัวจัดเลยนะ
<laughs> สเปคสเปคถือว่า
สูงเกินเกินล้ำหน้าล้ำตาคนอื่นเขาอะ
เออ เออผมว่าก็ก็เทพอ่ะ
แต่ก็ก็ต้องแลกมาด้วยค่าตัวที่
อืม อ่ะก็ก็นิดนึง
ก็
นิดนึง
ก็ก็นั่งนับไปดิ
<laughs> ครับนิดนึง
นั่งนับไป
<laughs> ครับนิดนึง
ไม่แต่ตัวนี้ตัวนี้
แต่ว่ามันมันก็คุ้มกับกับประสิทธิภาพที่เขาจัดมาให้นะ
ถ้าถ้าตามร้านค้าหรือว่า dealer ของเราเนี่ยไม่เข้าใจว่าเออ
ครับ
มันคุ้มขนาดไหนมันคงไม่ขายดีขนาดเนี้ย
ใช่ใช่
วันวันหนึ่งอะมันออกกี่ตัวเพียบอะหนึ่งหนึ่งต้องมานั่งทำทุกวันน่ะ
ครับ ครับ
ถูกไหมเพราะว่าทุกตัวที่ที่ออกไปเนี่ยมันต้องต้องผ่านมือหนึ่งอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
อ่าเวลาจะจับคู่จด serial number อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ทำทุกวันน่ะ
ครับ
ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีแบบเรียกว่าแซงหน้ามาเลยอะ
ใช่ครับ อืม
ซื้อตัวนี้แล้วอย่าลืม Director นะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control
ซื้อไปให้มันคู่กัน
ครับ
ก็ เชื่อผมเถอะจ่ายแพงกว่าอีกนิดแต่มันคุ้มค่า
อ่า ก็ได้สิ่งที่ดีที่สุด
เออ
ฮะ
ชั่วโมงนี้ Hi-Res เขามาแรงถูกไหม
ครับ
ป้อน Hi-Res เข้ามา ไอตัวนี้เป็นตัวกลาง
ครับ
ใช่ไหมเป็น Hi-Res แท้ๆส่งออกไปที่ลำโพง
ฮะ ส่งออก
Hi-Res
ครับ
เดี๋ยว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 
ก็มันก็เต็มประสิทธิภาพนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ยังมี
ไฮไลท์ตั้งแต่ต้นทาง
หลังจากตรงนี้ปุ๊บ
ครับ
เราจะบอกแล้วว่า พี่ล่ำของเรา แหล่งพละกำลังก็เป็น
ครับ
Hi-Res เหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวมาพูดคุยกันให้ฟังครับ รอชมต่อไปได้เลยครับ Power Amp Helix ซี โฟร์ ซี วัน ครับ
ครับ
Hi-Res แท้ๆ เกินจะแท้
ครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
โอเค ครับได้ครับสวัสดีครับ